สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมน้ากานต์ ชาแนลครับ นี่เครื่องคั่วผม เครื่องนี้เป็นตัวที่ 6 นะครับ ให้เครื่องทำงานครับ นั่งชิวๆอยู่ที่ร้านนะครับผม นี่เรากำลังดูข้าวคั่วนะ น่าจะได้นะครับ เนี่ยใกล้ได้ละ อันนี้คั่วไปที่ 7 กิโลครับผม ต่อครั้งนะครับ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง เราก็จะใช้แก๊สนะครับ ที่เราจะใช้เตาฟืนนะครับ เตาฟืนเตาถ่านก็ได้นะครับ สามารถปิ้งย่างได้ด้วย ก็คือสามารถต้ม หุงต้ม นึ่งข้าว หุงข้าวได้ในหม้อเดียวเนี่ยครับ สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ เป็นไอเดียที่คิดออกมานะครับ เดี๋ยวจะสร้างขึ้นมาให้กับท่านผู้ชมได้ชมตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องคั่วพริกด้วยนะครับ คั่วพริกแบบระบบปิด แล้วก็เครื่องปิ้งย่างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เยี่ยม